Wake up in the morning feeling like P. Diddy. Grab my glasses, I'm out the door, I'm about to hit
สี่ สามสองหนึ่งดับบับบับบับลึกหน่อยลึกดับบับบับบับ กลับมากลับมากลับมา บับบับนอตอีนอตอีดับเบิลดับในห้า สี่ สามสองหนึ่งดับบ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 ับกลับมากลับมา โอเวอร์ดับในห้า สี่ สามสองหนึ่งดับบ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 ับ กลับมากลับมา ประตูไปแล้วห้า สี่สามสองหนึ่งสองอีสี่ดับบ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 ับกลับมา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 
สวยสวย
บับบับนออีนออีดับเบิลดับในห้าสี่สามสองหนึ่งดับบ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 ับ กลับมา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 
สวย
ก่อนมาเดินเดินมาบับเดินมาเดินมานออีนออีดับเบิลดับในห้า ดึงลึกเลยสี่สามสองหนึ่งดับบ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 ับ กลับมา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 ไอ้เหี้ยมันตาย
โอ้ตาย
โอเวอร์ดับในห้า สี่ สามสองหนึ่งดับบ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 ับ สวย
สวย
บับบับบับนออีนออีนออีเดินมานออีดีไปนะในห้า สี่ สาม สอง หนึ่งดับบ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 ับ กลับไปมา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 
เมื่อกี้ผมผลักแทงออก
อีเดวว่าน็อตน็อตตรงตรงอ่ะน็อตตรงในห้าสี่สามสองหนึ่งดับบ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 ับ กลับมากลับมา
ตรงนี้ระวังหน่อยนะมันจะเก่ง
สวยสวย
บับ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 เดินเดินมาก่อนเดินมาก่อนเดินมาก่อนน็อตอีน็อตอีเดินมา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 อีดีดีอีดีดีอีดีดีในห้าสี่สามสองหนึ่งดับตรงเมดดับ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 โอ้โห ฟ้าคิว มามาบับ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 น็อตอีดิฟดีฟเลยดิฟดีฟเลยในห้า สี่สามสองหนึ่งดับดับดับเป็นเกมเปิดมาเกมเปิดมาดับดับเป็นเกมเปิดมาดับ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 กดยากดยาเดินเวไปเดินเวไปเดินเวไปเดินเวมาเดินเวมาเดินเวมาเดินเวบับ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 น็อตน็อตน็อตดิฟดีฟน็อตดิฟในห้าสี่ สามสองหนึ่งดับดับมาอีเลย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 กลับมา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 
ไอ้เหี้ยตกตกตก
กลับมากลับมาบับบับน็อตเวทน็อตเวทวอเตอร์บอลน็อตเวทวอเตอร์บอลในห้า สี่สามสองหนึ่งดับบับบับมาเวทน็อตเวทดับบับบับบับป่วยกลับมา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 
กลับมาได้กลับมาได้
ตามมาตามมา ใช่ใช่จะแทงน็อตเดินเลยน็อตอีก่อน น็อตอีเดินมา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 ลุกน็อตลุกน็อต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 ดีดีน็อตดีดีน็อตดีดีในห้าสี่สามสองหนึ่งไปไกลหมดเลยไปไกล กลับมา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  เห็นเวทป่ะเวทเวทชาโลในห้าสี่สามสองหนึ่งดิเยี่ยพวกนี้ไอ้สัตว์
โอ้มันตายโดนตาย
หัวหัวคุยเยี่ยฆ่าไม่หมดเลย